หมู่เฮาเจ้าดำเหลืองรหัสหนึ่งแปดและรหัสสองศูนย์ทุกท่านเจ้า ตอนนี้คณะทำงานนะเจ้าเปิ้นได้เปลี่ยนแปลงเวลาและสถานที่ลงทะเบียน รวมถึงสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วนะเจ้า โดยได้ย้ายสถานที่ลงทะเบียนจากวัดสวนดอกเจียงใหม่ ไปลงทะเบียนณสถานที่จัดงานเลยเจ้า นั่นก็คือหมู่เฮาจะไปลงทะเบียนที่ Green Lake Resort โดยเริ่มลงทะเบียนเวลาบ่ายสองโมง แล้วก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลเมื่อเปื้อนของเฮาผู้ล่วงลับไปแล้วที่ Green Lake Resort นั่นแหละเจ้า เมื่อเสร็จพิธีทางศาสนาแล้ว ก็จะเป็นการลงคะแนนเลือกตั้งประธานคนใหม่ แทนประธานรุ่นคนเดิมที่หมดวาระลง